สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ประเด็นวันนี้อาจจะวนกลับมาในประเด็นเดิมที่เคยทำพอดแคสต์ไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง คือมันมีการปะปนกันอยู่นะฮะระหว่างการเลื่อนตำแหน่งกับการพัฒนาพนักงาน เคสที่เกิดขึ้นก็คือพอถึงเวลาที่ฝ่ายบุคคลหรือผู้บริหารเนี่ยประกาศว่าถึงฤดูกาลของการเลื่อนตำแหน่งแล้วนะ สิ่งที่มักจะเห็นนะครับก็คือเหล่าบรรดาผู้จัดการสายงานต่างก็สามารถที่จะ ชงชื่อลูกน้องตัวเองขึ้นมาว่าเนี่ยคนนี้แหละเหมาะสมที่สุดที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ในครั้งนี้ แต่พอถามว่าทำไมถึงเลื่อน เขามีความเหมาะสมอย่างไร ส่วนใหญ่คำตอบที่ได้ท่านผู้ฟังเดาออกไหมฮะ เหตุผลก็คือเขาอยู่มานานแล้วนะ ถ้าเราไม่เลื่อนให้เขา เขาอาจจะลาออกไปจากเราเลยก็ได้ เหตุผลส่วนใหญ่จะมาประมาณนี้ พอ HR ถามกลับไปว่า เอ้ย ถ้าอายุงานโอเคแล้วล่ะ แล้วผลงานล่ะเป็นยังไง นะ พฤติกรรมล่ะ ได้รับการพัฒนาอะไรมาแล้วหรือเปล่า พร้อมไหมที่จะเลื่อนตำแหน่ง Line Manager ก็มักจะตอบว่าพร้อม คนนี้แหละพร้อมที่สุดในทีมงานผมแล้วล่ะ ไม่มีใครพร้อมไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นในฤดูกาลนี้คนนี้จะต้องได้รับการเลื่อนขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ Manager บางคนดันไปคุยกับพนักงานคนนั้นเรียบร้อยละ ว่าเนี่ยปีนี้พี่จะชงเองนะ รับรองว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งแน่นอน ทั้งๆที่ยังไม่ได้รับอนุมัตินะครับ แต่ก็ไปบอกลูกน้องไปซะละ สุดท้ายมันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวมากขึ้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือพอพูดถึงการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเรามักจะต้องมีเกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งส่วนใหญ่ก็ประกอบไปด้วย 1 ผลงานที่ผ่านมาว่าพนักงานคนนั้นทำผลงานออกมาได้ดีไม่ดีแค่ไหนถูกไหมครับ ตัวที่2ก็คือเรื่องของ competency หรือเราเรียกว่าพฤติกรรมการทำงานมีความเหมาะสมสอดคล้องกับ วัฒนธรรมองค์กรหรือสอดคล้องกับพฤติกรรมหลักขององค์กรมากน้อยแค่ไหน 3อีกก็คือศักยภาพนะครับ แล้วก็บางบริษัทก็จะทำเรื่องของ การฝึกอบรมว่าก่อนที่จะเลื่อนจะต้องผ่านการพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างเพื่อพร้อมที่จะรับงานที่มันยากขึ้นหนักขึ้นรับผิดชอบกว้างขึ้นนั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถึงเวลาเลื่อนตำแหน่งเราเสนอชื่อได้ผู้จัดการเสนอชื่อได้หมดเลยแต่พอถึงเวลาถามว่าอ้าวเราปีนี้เราจะพัฒนาพนักงานเรื่องอะไรบ้าง ผู้จัดการส่วนหนึ่งก็จะตอบกลับมาว่าอ้าวการพัฒนาพนักงานเป็นเรื่องของผมด้วยเหรอ ทำไมไม่ให้ HR เป็นคนวางล่ะผมก็เลยถามกลับไปว่าทำไม การเลื่อนตำแหน่งทำไมไม่ HR เป็นคนกำหนดล่ะผู้จัดการก็บอกว่าไอ้เลื่อนตำแหน่งมันเป็นเรื่องของผมที่จะเลื่อนให้ลูกน้องผมก็บอกว่าการพัฒนาก็ต้องเป็นเรื่องของคุณเหมือนกันที่จะพัฒนาลูกน้องคุณเอง ให้พร้อมที่จะเลื่อนตำแหน่ง หรือก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งเขาคือไม่ใช่ ถึงเวลาเลื่อนมีชื่อฮะแต่ถึงเวลาถามว่าชื่อเหล่านี้จะต้องพัฒนาอะไรบ้างกลับโยนออกมาหมดเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับในหลายๆบริษัทในยุคนี้ที่เราบอกว่ายุคเป็นยุคแห่งการต้อง reskill หรือ upskill เนี่ยทาง HR ก็พยายามนะฮะคุยกับ CEO คุยกับผู้บริหารว่าช่วงนี้ skill อะไรบ้างที่ยังขาดเพราะฉะนั้นเขาก็เลย set up เป็นแผนการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะดันจนกระทั่งได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งเพื่อสุดท้ายแล้วจะได้ใช้ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็น up หรือ reskill ก็แล้วแต่ก็มี plan ออกมาพอถึงเวลาไปถาม Line Manager ว่าใครควรจะพัฒนาอะไรบ้าง Line Manager ก็ถามสวนกลับมาทันทีว่า HR คุณก็ใส่ไปเลยสิใครต้องการพัฒนาอะไรก็เป็นหน้าที่คุณไม่ใช่หรอ HR เองตอบได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นตอบได้ว่าอะไรฮะตอบได้ว่าพนักงานคนไหนควรจะพัฒนาเรื่องอะไรเลเวลไหนผมว่าคนที่เป็น Line Manager ใช้งานพนักงานคนนั้นอยู่คนนั้นแหละฮะคือคนที่ต้องตอบได้มากที่สุดการพัฒนาตรงนี้มันก็เลยเกิดอาการขาดช่วง Manager บางคนขึ้นมาเป็น Manager โดยที่ไม่รู้ตัวว่าบทบาทหน้าที่ของเขาเขาจะต้องทำหน้าที่ในการ ปั้นแล้วก็ดันลูกน้องด้วยคือไม่ใช่ดันอย่างเดียวแล้วโดยที่ไม่ได้ปั้นเขาขึ้นมา ปั้นในที่นี้ก็หมายถึงพัฒนาเขาส่งเสริมเขาให้เขาได้ทำงานที่ยากขึ้นให้เขาได้มีทักษะความรู้ที่มันสูงขึ้นดันก็คือโอเคประเมินผลงานแล้วถึงเวลาก็ชงเรื่องเข้าไปเพราะฉะนั้นการที่จะชงเรื่องการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีเหตุที่เหมาะสมต้องมีเหตุที่เรียกว่าตอบคำถามได้นะครับไม่งั้นก็จะถูกคอรหาว่าไอ้นี่มันเลื่อนขึ้นมาได้ยังไงผมเชื่อท่านผู้ฟังคงน่าจะเคยผ่านประสบการณ์นี้มาบ้างถูกไหมครับ พอครบถึงฤดูกาลเลื่อนตำแหน่งหันซ้ายหันขวาอ้าวไอ้นี่มันเลื่อนขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยทั้งๆที่ผลงานคนนั้นก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราเลยก็เป็นคำถามที่ค้างคาใจพนักงานหลายคนดังนั้นระบบการเลื่อนตำแหน่งมันก็ต้องทำให้มันรัดกุมแล้วก็มีเหตุมีผลชัดเจนมากกว่านี้ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมพยายามจะย้ำก็คือประเด็นในการพัฒนานี่แหละครับก่อนเลื่อนควรพัฒนาก่อนเพื่อให้เขามีความพร้อมคำถามที่ตามมาเหมือนคำถามเมื่อกี้ว่าแล้วใครล่ะที่ควรจะเป็นคนวางแผนพัฒนาพนักงาน คำตอบชัดเจนมากก็คือ Line Manager โดยที่ HR เป็นคนวางกรอบวางระบบที่จะใช้พัฒนาพนักงานนั่นเองการประเมินผลงานในแต่ละปีนะอันนี้ผมลองให้ท่านผู้ฟังลองเช็คดูก็ได้นะครับ ช่วงเวลานี้มกราเนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นเงินเดือนให้พนักงานครับเราจะต้องมีการแจ้งผลงาน หลายๆองค์กรก็มีทำ performance review ก็คือเรียกพนักงานมาแล้วก็ manager เป็นคนบอกว่าปีที่ผ่านมาผลงานเขาเป็นอย่างไรท่านแจ้งเรื่องของการพัฒนาหรือสิ่งที่จำเป็นต้องพัฒนากับพนักงานให้กับพนักงานทราบบ้างหรือไม่ในช่วงนี้ เท่าที่ผมสัมผัสมาแล้วก็ทำเรื่องของ Employee Satisfaction Survey ในหลาย ๆ องค์กรนะครับ ประเด็นเรื่องของการทำ performance review เนี่ยมักจะมีปัญหาเสมอ 1 ก็คือนายไม่รู้จะบอกอะไรก็คือพูดไปเรื่อยๆ ว่าโอเคผลงานคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยขึ้นแบบนั้นแบบนี้ไม่มีความชัดเจนว่าดียังไง นายบางคนชัดหน่อยดีตรงที่หยิบเอา KPI มาปีนี้คุณทำได้เท่านี้จากเป้าที่ตั้งไว้ พฤติกรรมเราสังเกตแล้วคุณดีตรงนั้นดีตรงนี้เราแจ้งไปพร้อมกับบอกว่าโอเค ปีนี้คุณจะได้ขึ้นเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์และโบนัสเท่าไหร่ถ้าจ่ายในครั้งเดียวกันนะครับ ประเด็นที่มักจะขาดเสมอก็คือประเด็นว่าปีนี้พนักงานจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง ผมว่านี่น่าจะเป็นไฟบังคับที่ต้องทำให้ manager ทุกคนนะครับ ต้องบอกพนักงานให้ได้ แต่ละคนด้วยนะฮะที่เป็นลูกน้องเขาที่ขึ้นตรงกับเขาเนี่ยจะต้องสามารถบอกพนักงานได้ว่าจากผลงานในปีที่ผ่านมา คุณทำอะไรดี คุณทำอะไรไม่ดี แล้วผมก็เห็นแล้วว่าจุดแข็งของเขาคืออะไร จุดอ่อนคืออะไร ดังนั้น เราจะพัฒนาจุดแข็งคุณตรงนี้ และจะดันจุดอ่อนคุณตรงนี้ ก็คือจะอุดจุดอ่อนคุณตรงประเด็นเหล่านี้ คุณเห็นยังไง เพื่อทำให้ผลงานปีนี้มันดีขึ้น โอเคไหม มันก็จะเกิดเป็นแผนในการพัฒนาที่ตัว Manager เองได้พูดคุยกับพนักงานอย่าง เรียกว่าใกล้ชิดพร้อมกับมีหลักฐานชัดเจนว่าทำไมจะต้องพัฒนาสิ่งเหล่านั้น คือมันจะดีกว่าการที่อยู่ๆวันดีคืนดี HR ก็บอกว่าเราจะพัฒนาอะไรกันดี Manager บอกเอาคุณก็ทำ survey มาสิ HR ก็เลยทำ training need survey ส่งไปให้เหมือนในอดีตนะครับเอาคุณอยากพัฒนาอะไรก็ list มา Manager ก็จินตนาการแล้วคราวนี้นั่งเทียนด้วยบางคน ใส่เลยครับอ๋อเราอยากพัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น ซึ่งถามว่า มันสอดคล้องกับผลงานพนักงานมากน้อยแค่ไหน Manager บางคนเข้าใจ กระบวนการในการพัฒนาคนอย่างดี ก็จะสามารถมองจากผลงาน แล้วก็นี่คือสิ่งต้องพัฒนานะแต่ละคน แต่ Manager บางคนไม่ได้ถูกพัฒนามาในมุมนั้น ก็เลยไม่สามารถจะมองออกว่าลูกน้องตัวเองต้องพัฒนาอะไร สุดท้ายก็กลายเป็นการพัฒนาแบบคิดขึ้นมา เออปีนี้อยากพัฒนาเรื่องนี้แฮะ ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับผลงาน หรือไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจขององค์กรเลยก็เป็นไปได้ ดังนั้นผมว่าในทางที่ดีนะครับ ฝ่ายบุคคลเองก่อนที่จะเริ่มลงมือ ในแง่ของการเลื่อนตำแหน่ง ในแง่ของ career path หรือแม้กระทั่งแผนในการพัฒนาพนักงานในแต่ละปีเนี่ย ผมว่าจะต้องพัฒนากลุ่ม Manager ก่อนเลย ว่าให้เขารู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเขาก็คือจะต้องวางแผนพัฒนาลูกน้องตัวเองด้วย ไม่ใช่ผลงานทำงานของตัวเองอย่างเดียวโดยที่ไม่สนเลยว่าลูกน้องจะดีไม่ดียังไง สนอย่างเดียวคือไล่บี้ลูกน้องให้ได้ผลงานตามที่คาดหวัง ทำอย่างนั้นอย่างเดียวคงไม่ใช่ นะครับ นั่นก็เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะวางระบบการพัฒนาพนักงานให้มันชัดเจนเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องได้รับความร่วมมือจากกลุ่มที่เป็น Line Manager จะต้องให้ Line Manager คิดวิเคราะห์ แล้วก็หาแนวทางในการพัฒนาลูกน้องของตัวเองให้ได้ซะก่อนแล้วแผนการพัฒนางบประมาณที่ออกมา มันก็จะคุ้มค่ากับการพัฒนาพนักงาน ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ